สวัสดีครับ วันนี้ผมGroovyGang.net จะมาแนะนำวิธีใช้งาน โปรแกรมนำทางนะครับ PAPAGO X9 นะครับ ตัวเครื่องที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นรุ่น Q5035 นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับตัวโปรแกรมตัวนี้เลยฮะ ก็คือตัว PAPAGO นะครับเวอร์ชัน X9 ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับของ PAPAGO
กำลังค้นหาสัญญาณ GPS กรุณารอสักครู่
ที่ประเทศไทยมีอยู่ ณตอนนี้ นะครับก็โปรแกรมตัวนี้การใช้งานไม่ยากครับ ถ้าเกิดเคยใช้งานพวก Garmin หรือ PowerMap จะรู้ว่ามันก็คล้ายๆกัน นะครับ ก็ถ้าเกิดเราเริ่มต้นเนี่ยเราก็กดนำทางก่อน ก็ได้ครับ โดยทั่วไปเวลาเปิดเครื่อง GPS ขึ้นมาเขาก็จะค้นหาสัญญาณนะครับ ซึ่งในที่นี้พอดีผมอัดอยู่ในอาคารมันก็เลยยังรับสัญญาณไม่ได้นะครับ สังเกตว่ามุมขวาบนจะมีเป็นรูปดาวเทียมนะครับ ถ้าเรากดรูปดาวเทียมเสร็จปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมีเป็นจุดแดงๆครับ พวกนี้เขาก็จะรับสัญญาณดาวเทียมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็คือเราเล่นกลางแจ้งนะครับ หรืออยู่ในรถก็จะรับสัญญาณดาวเทียมได้ดีขึ้นนะครับ ก็สัญญาณดาวเทียมอาจจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินนะครับ รอเขา fix นิดนึงมันก็จะมีเสียงพูดว่ารับสัญญาณดาวเทียมได้เรียบร้อยแล้วพร้อมนำทางนะครับ ในที่นี้ก็คือจะเห็นดาวเทียมอยู่มากมาย แต่ว่ายังใช้งานไม่ได้ เพราะว่า อาจจะสภาพสิ่งแวดล้อมมันไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่ามันจะรับสัญญาณดาวเทียมผ่านแบบพวกผนังปูนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราอยู่ในอาคารครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยถ้ารับสัญญาณได้แล้วตัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะจะแสดงจุดที่เราอยู่นะครับ แต่ณปัจจุบันอย่างที่แจ้งคือยังรับไม่ได้ ก็ข้ามไปก่อนนะครับ ในที่นี้จะสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัว 5035 จะต่างกับตัว 4035 ซึ่งเป็น 4.3 นิ้วนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีคำสั่งเสียงด้วยนะครับคำสั่งเสียงนี่เอาไว้ก็คือสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แต่ว่ายังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เช่นจะไปปั๊มน้ำมันก็ต้องบอกว่า petrol station นะครับ ซึ่งก็ คนไทยส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้ใช้ เราข้ามไปส่วนที่ว่าถ้าเราจะหาปลายทางเราทำยังไง เราเข้าไปที่ปลายทาง นะครับ พวกนี้จะมีเมนูอยู่มากมายนะครับ เมนหลักเนี่ยที่อยากให้โฟกัสไปก่อนก็จะเป็นที่ให้เรานึกก่อนว่าเราอยากจะหาถนนที่เราจะไปหรือจุดสนใจที่เราจะไป นะครับ หาถนนหรือจุดสนใจแล้วก็ข้างบนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ เบื้องต้นก็คืออย่างเช่นเราต้องการจะไปถนน พระราม 9 สมมุติเราไปพระราม 9 นะครับพอเรากดเข้ามาเขาก็จะหาว่าเราต้องการจะหาถนนในพื้นที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ทั้งหมดก็คือทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถระบุไปได้ว่าถนนเส้นนี้อยู่ในกรุงเทพอำนาจเจริญหรืออะไรพวกนี้คือการที่เราระบุแยกย่อยลงไปได้เยอะเนี่ยก็คือจะทำให้การค้นหาเป็นอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างเช่นถ้าเรารู้เขตนะฮะ อย่างกรุงเทพมหานครเรากดรูปโฟลเดอร์ข้างๆนี้ มันก็จะแบ่งเป็นเขตอีกทำให้เวลาเราค้นหามันจะไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจเรากดปุ่มพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็เริ่มค้นหาได้เลยในสิ่งที่เราจะต้องการจะค้นหานะครับ สมมติตะกี้ผมบอกพระราม 9 ใช่ไหมฮะ เราก็กดเข้ามาเปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทยได้ เราพิมพ์ พระ ประมาณนี้นะ ตัวเลขกดแคปนะครับกด 9 นะครับแล้วก็กด ตกลงนะครับมันก็จะมีคำที่เขียนว่าพระราม 9เนี่ยอยู่ตามเฟสต่างๆนะครับก็ดูว่าเราอยากจะไปตรงแยกไหนถนนเส้นไหนนะครับสมมุติว่าผมไปแยก 26-2 ผมก็ไปเสร็จปุ๊บถ้าเรารู้บ้านเลขที่นะฮะเราก็ใส่ไปแต่ในที่นี้ผมไม่รู้ว่าบ้านเลขที่นะฮะว่าคืออะไรแล้วกดตกลงบ้านเลขที่พวกนี้เขาจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะฮะทุกๆเดือนก็ติดตามกันไปว่า Papago มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออัปเดตแผนที่ได้ฟรีทุกเดือนนะครับโดยที่ไม่มีข้อผูกมัดว่าเหมือนยี่ห้ออื่นอาจจะอัปได้ฟรี1ปีหรือ2ปีนะครับก็ในที่นี้พอเราหาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะพามาใจกลาง 26-2 ตะกี้นะฮะเราก็กดไปได้ครับในขณะที่บางคนเนี่ยเวลาเราไปต่างจังหวัดนะฮะอาจจะหาชื่อสถานที่ไม่เจอเราก็หาชื่อถนนเป็นหลักจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยจิ้มหาสมมุติว่า อยู่ปลายซอยนะฮะเราก็จิ้มไปที่ปลายซอยแล้วเราก็กดไป นะครับ นี่ก็คือเป็นการนำทางเบื้องต้นนะครับก็จะมีเส้นทางวิ่งขึ้นมานะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าจับสัญญาณดาวเทียมได้แล้วเขาก็พร้อมที่จะบอกเส้นทางไปได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการหาด้วยชื่อถนนนะครับการหาด้วยชื่อถนนนะครับต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวจะเป็นการสอนการค้นหาด้วยชื่อสถานที่นะครับเรากดไปที่ปลายทางนะครับตะกี้เราหาถนนไปแล้วเรากดที่จุดสนใจบ้างชื่อสถานที่เขาจะเรียกว่าจุดสนใจครับจุดสนใจเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีทั้งห้างสรรพสินค้าร้านอาหารโรงแรมที่พักพวกนี้นะฮะ ปั๊มก๊าซ LG LPG NGV อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็จะมีแยกย่อยลงไปอีกนะครับอย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวเรากดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเรากดหาแถวนี้ นะครับเขาก็จะมีทั้งพวกพิพิธภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่มีเยอะนะฮะอย่างบันเทิงนะ กดเข้าไป เนี่ยครับห้างสรรพสินค้า กดเข้าไปสมมุติที่ก็ในกรุงเทพเหมือนกันเขาก็จะมีแบ่ง เป็นพวกนี้นะครับก็ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะหาชื่อสถานที่สักที่หนึ่งโดยที่เราสมมุติว่าขี้เกียจเข้าไปนั่งหาว่าจะไปที่ไหนนะครับสมมุติผมจะไปเซ็นทรัลบางนา ครับผมก็กดเลือกเป็นห้างสรรพสินค้าก็ได้หรือว่า POI ทั้งหมดก็ได้ในที่นี้ผมรู้ว่าจะไปห้างผมก็กดห้างสรรพสินค้านะครับถ้าเรารู้เขตเรียบร้อยแน่นอนนะฮะเรากดเลือกกรุงเทพแล้วก็ไปที่เขตบางนาเลยก็ได้ ครับพวกนี้เขาก็จะมีห้างทุกอย่างนะครับรวมถึงพวก Family Mart 7-Eleven อะไรด้วย Top Big C พวกนี้นะฮะ เนี่ยก็ยังไม่ทันพิมพ์ฮะขึ้นมาแล้ว Central Plaza City เรากดเข้าไป นะครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้ขีดๆพวกนี้ก็คือเป็นพวก ชื่อ POI หรือว่าจุดสนใจต่างๆเนี่ยที่อยู่ในห้างนี้เหมือนกันนะครับซึ่งเราสามารถกดไปได้เลยนะครับหรือว่าเราค้นหามาแล้วเรากดหาสถานที่ใกล้เคียงดูว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรนะเรากดสถานที่ใกล้เคียงดูเขาก็จะมีบอกว่าใกล้ๆเซ็นทรัลบางนาเนี่ยมีอะไรอีกบ้างนะฮะมีทั้งไปรษณีย์มีทั้ง TOT มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ถ้าจะไปกดไปแต่อย่างที่บอกว่าเวลาเราไปบางที่เนี่ยอาจจะเป็นบ้านคนก็อาจจะไม่มีแบบ จุดสนใจอะไรที่แน่นอนเราก็หาจุดหลักๆก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยอาจจะซูมออกว่าเฮ้ยเราอยู่สมมุติว่าบริษัทลูกค้าอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลบางนาเราก็ค่อยมากดตรงฝั่งนี้นะฮะว่าเฮ้ยเราจะไปตรงนี้ไม่ใช่เซ็นทรัลบางนาเราก็กดไปนะอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับก็คือหาอะไรก็ได้ที่มันหาได้ง่ายๆอ่ะและหาที่ให้ใกล้ที่สุดเราค่อยเลื่อนหา นะครับอย่างเงี้ยก็คือจบนะครับในขณะที่ ถ้าสมมุติว่าเรา อยู่ที่หน้าบ้านเราแล้วหรือว่าไปหาลูกค้าคนนี้บ่อยมาก นะครับแล้วก็เราต้องการที่จะเมมตรงจุดๆนั้นไว้เนี่ยนะครับขอกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ตะกี้ไปเซ็นทรัลบางนาใช่ไหมผมกดประวัติก็ได้เพราะเราเคยไปแล้วเราเลือกได้นะฮะเรากดไปเซ็นทรัลบางนาเมื่อกี้ นะครับตะกี้สมมติว่า บริษัทลูกค้าผมอยู่ ตรงนี้นะฮะแล้วผมไปบ่อยมากนะครับผมก็จะกดบันทึกสถานที่ไว้เลยนะครับ คราวหน้าที่จะไปก็จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์อะไรบ่อยๆนะ ผมกดลบไปก่อน คิดชื่อลูกค้าไม่ออกผมตั้งชื่อ ว่า 1 แล้วกันนะครับแล้วก็ตกลง ก็จะเป็นรูปดาวขึ้นมาเราจะสร้างกลุ่มใส่เบอร์โทรใส่ที่อยู่ใส่รูปอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ใส่อะไรเลยผมกดตกลงมันก็จะเป็นเขียนชื่อ1แล้วก็มีรูปหัวใจ นะครับครั้งต่อไปเวลาเราไปใช่ไหมฮะเราเมมไว้แล้วเราก็ไปสถานที่โปรดเราก็กดตัวนี้ไป มันก็จะพาไปเมื่อกี้ที่เราเมมไว้ถูกไหมฮะแล้วเราก็กดไปนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราไม่ไปที่นี่หรือเมมผิดเราต้องการจะลบพอเราถึงหน้านี้เรากดฟังก์ชันนะครับแล้วเรากดลบได้เลยนะครับในที่นี้ถ้าเราต้องการที่จะตั้งสถานที่ไหนเป็นบ้านหรือที่ทำงานเนี่ยเราก็สามารถ add เป็น favorite ไว้ก่อนนะครับบันทึกเสร็จแล้วก็กดตั้งเป็นบ้านได้เลยนะครับกดตั้งเป็นบ้านหรือตั้งเป็นที่ทำงานถ้าเราตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยครั้งต่อไปเวลาเราจะไปเรากดบ้าน1ครั้งมันก็จะไปได้เลยแต่ในที่นี้เรายังไม่ได้กำหนดไงฮะก็คือถ้าเราจะเลือกเลื่อนแผนที่แล้วก็บันทึกเองก็กดมุมมองแผนที่แต่ถ้าผมแนะนำก็คือให้เราบันทึกเป็นสถานที่โปรดก่อนแล้วค่อยกด นะฮะตั้งเป็นบ้านจะง่ายกว่าในที่นี้เดี๋ยวผมขอลบจุดเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมกดเข้าไปที่ตรงนี้ นะครับกดฟังก์ชันแล้วเราก็กดลบนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรเห็นไหมฮะ จริงๆเรารู้แค่ วิธีหาถนนวิธีหาชื่อสถานที่นะครับแล้วก็บ้านที่ทำงานตะกี้เราตั้งเป็นแล้วสถานที่โปรดเราบันทึกเป็นแล้วนะครับประวัติก็คือที่เราค้นหาเมื่อสักครู่นะครับอาจจะเป็นพระราม 9หรือเซ็นทรัลบางนาอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็ จุดสนใจระหว่างทางก็จริงๆก็ลองเล่นดู มันก็จะบอกว่าตั้งแต่ตรงเนี้ยที่เราอยู่ณปัจจุบันจนไปถึงเซ็นทรัลบางนาเมื่อกี้มีจุดสนใจอะไรที่เราต้องการจะหาบ้างเนี่ยเราหาประเภทจุดสนใจ สมมุติว่าเราจะหาว่า ตามเส้นทางมี การ์ด NGV ที่ไหนบ้าง มันก็จะบอกว่าอีกกี่กิโลเมตรนะฮะ มีตรงไหนให้ขึ้นบ้างนะฮะ มีตรงไหนให้เข้าไปบ้างเนี่ย เราก็กดไป สมมุติว่าเราต้องการจะแวะปั๊มด่วนอย่างเงี้ยฮะ ก็จบไม่มีอะไรง่ายๆ พิกัดก็บางคนบอกว่า มี meeting มีไปสำรวจแผนที่นะครับ ก็อาจจะได้เป็นพิกัดมาจาก Google Map นะครับ ก็เอามาใส่ตามพวกนี้นะครับ พิกัด longitude latitude จะมี เขาเรียกว่าหลายสกุลนะฮะ ว่าจะใส่เป็นองศาลิปดาแล้วแต่ตามถนัดฮะ ใส่เสร็จกดตกลงก็ไปได้เหมือนกัน จบแล้วฮะ จบแล้วครับ วิธีนำทางมีแค่นี้เองครับ จริงๆ ทีเด็ดของ GPS ก็คือ จริงๆ รุ่นไหนก็ได้ แบรนด์ไหนก็ได้ ขอให้แผนที่เนี่ยขยันอัปเดตหน่อย เพราะว่าเครื่อง GPS เนี่ยไว้นำทาง ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเครื่อง GPS เนี่ยที่ดีมากๆ ฟังก์ชันดีมากๆ แต่ว่าแผนที่ไม่อัปเดต ก็หมายความว่าเราจะไปไหนเราก็อาจจะหลงทางได้นะครับ เพราะว่าแผนที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถูกไหมฮะ อีกเรื่องนึงที่อยากจะบอกก็คือบางคนบอกว่าถ้าจะขึ้นทางด่วนหรือไม่ขึ้นทางด่วนเนี่ยทำยังไงนะครับ พอเรากดไปตะกี้เซตพิกัดเรียบร้อย เรากดกลับมานะฮะ เข้ามาที่เส้นทาง นะครับ เขาก็จะเป็นภาพรวมว่าเราไปทิศทางไหนใช่ไหมฮะ เรากดคำว่าเครื่องมือตรงนี้นะฮะ แล้วก็เขาจะมีคำว่า ตัวเลือกเส้นทาง นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราจะเดินทางด้วยอะไรนะครับ เดินเท้าหรือรถยนต์นะครับ วิธีการค้นหาเนี่ยก็คือเลือกใช้ทางด่วน เส้นทางที่แนะนำระยะทางสั้นที่สุดนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ทางด่วนไหมนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ขึ้นทางด่วน เราก็กดหลีกเลี่ยงทางด่วนนะฮะ หลีกเลี่ยงทางกลับรถก็แล้วแต่เนี่ยก็ติ๊กๆไป เขาก็จะคำนวณเส้นทางให้เราใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยหน้าตาการนำทางเป็นยังไงนะครับ อยากเห็นจังเลย แล้วก็กดเครื่องมือตรงนี้ เรากดจำลอง สถานการณ์นะครับ ก็ประมาณนี้ คือถ้ารถวิ่งจะเป็นยังไงนะครับ แผนที่นำทางจะเป็นยังไง แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ตามร้านค้าเขาชอบเปิดโชว์นะฮะ ว่าเป็นยังไง เลี้ยวไปทางไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็คือจำลองว่าถ้ารถเราวิ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะแทนด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราวิ่งผ่านแล้วมี Junction View ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อย่างรุ่นพวก Papago พวกนี้เขาก็จะมีใส่เป็น Junction View มา
อีก 500 เมตร ให้เข้าสู่ทางยกระดับ
นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะง่ายกว่าถ้าเรามีเป็นพวก Junction View บอกนะครับ ช่วยได้มาก ช่วยได้มาก
อีก 300 เมตร ให้เข้าสู่ทางยกระดับ
ประมาณนี้นะครับ ก็ข้ามไป ในส่วนของเมนูต่างๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ย มันจะมีอยู่ในคู่มือนะครับ ที่อยู่ในกล่องเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว แต่ว่าคู่มืออาจจะเขียนว่า X8 แต่จริงๆเอามาใช้กับ X9 ได้ เพราะว่าเมนูเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ สอนอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีเช็ค เวอร์ชันแผนที่นะครับ ก่อนที่จะจบวิดีโอสอนอันนี้นะครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่าระบบ มันก็จะมีปรับเสียงปรับความสว่างอะไรเรียบร้อยนะฮะ ปรับเสียงพูดการแสดงผลภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับมีจริงๆมีภาษาเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่มีใครใช้เยอะกว่านั้น นะก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะให้แสดงตึก3มิติไหมอะไรยังไงก็มาเซตค่าได้แต่ล่างสุดจะมีเขียนว่า เป็นเวอร์ชั่นไหนนะครับแผนที่นะครับเป็นเดือนไหนนะครับนี่ครับ เปลี่ยนแผนที่ TH13 คือปี 2013 09 คือปี คือเดือน 9 นะครับ 01 ก็คือวันที่ 1 นะครับโดยทั่วไปแผนที่ของ PAPAGO จะออกทุกเดือนอยู่แล้วตอนต้นเดือนนะครับก็ลองเช็คดูนะครับทุกๆต้นเดือนส่วนใหญ่ก็ของเรานะครับเว็บ Groovy Gang ก็จะมีแจ้งไว้ในแฟนเพจว่าตอนนี้มีแผนที่ออกใหม่แล้วนะถ้าเกิดสมมุติว่า ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะเดินทางช่วงนั้นๆนะฮะก็แนะนำว่าให้โหลดแผนที่มาแล้วก็อัปเดตไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าจะมีแบบ จุดพวกปั๊มน้ำมันหรือจุดกลับรถแปลกๆใหม่ๆนะฮะ หรือว่าพวกกล้องตรวจความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับที่เพิ่มเข้ามาก็แนะนำให้อัปเดตไว้สม่ำเสมอไหนๆก็อัปเดตฟรีอยู่แล้วนะครับก็ที่เหลือไม่มีอะไรฮะพวกแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวผมว่าก็เป็นฟีเจอร์ที่ มันก็แปลกแต่ว่าคนคงไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่าอย่างเช่นสมมุติจะไปเที่ยวระยองใช่ไหมฮะเรากดแนะนำนะครับมันก็จะมีสระบุรีนครนายกอะไรเยอะแยะนะฮะอย่างระยองอย่างเงี้ยเอาไปหาดนี้นะครับเขาก็จะมีบอก รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็รูปเบอร์โทรนะครับรูปของหาดพวกนี้เป็นยังไงนะครับ เนี่ยถ้าเราอยู่แถวนั้นแล้วเราอยากจะเที่ยว ใกล้ๆก็ลองแวะเข้าไปดูนะครับ โอเคก็เบื้องต้นก็จริงๆมีอยู่แค่นี้แหละครับก็ถ้ายังไงก็ลองใช้งานกันดูนะครับเพราะว่าใช้งานไม่ยากนะครับก็ถ้ายังไงเนี่ยสนใจตัวผลิตภัณฑ์หรือ Product ตัว GPS นำทางของ PAPAGO ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับของเรานะครับเว็บ groovygang.net เราจะมีราคาพิเศษให้นะครับยังไงก็วิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ละกันยังไงขอขอบคุณ